ระบบคุณภาพของบริษัทได้มีการจัดตั้งระบบขึ้นมายังไงบ้างครับ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ เราได้กำหนดกระบวนการต่างๆขึ้นมาครับ ก็จะอธิบายโดยผังกระบวนการอันนี้นะครับ เนี่ยดูในคู่มือคุณภาพตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีกระบวนการหลักๆของธุรกิจตั้งแต่กระบวนการขาย ต่อมาก็จะเป็นวางแผนจัดซื้อไล่มาเรื่อยๆจนถึงกระบวนการผลิตแล้วก็จัดส่ง ส่วนกระบวนการสนับสนุนก็จะมีอย่างกระบวนการสรรหาคัดเลือกซ่อมบำรุง สอบเทียบ กำหนดกระบวนการเขียนผังกระบวนการแล้วทำยังไงต่อครับ นำไปสู่การบริหารกระบวนการพวกนี้ยังไงบ้างครับ จะมีการพิจารณา Input Output ของแต่ละกระบวนการครับ ตามที่ข้อกำหนดได้เขียนไว้อ่าก็คือจะให้หน่วยงานต่างๆที่เป็นเจ้าของกระบวนการ มีการวิเคราะห์ Input Output ของกระบวนการตนเอง และให้เขียนไว้เป็น Turtle Diagram ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อย่างกระบวนการของซ่อมบำรุงที่เขียนไว้เป็น Turtle Diagram เนี่ย แล้วเอาไปทำอะไรต่อครับ อย่างของซ่อมบำรุง ก็จะมีการนำไปประเมินความเสี่ยง และบริหารกระบวนการตามแนวทาง Process Approach นะครับ บริษัทเราจะกำหนดเป็น ห้า เอ็ม หนึ่ง อี ก็คือบริหาร Man Machine Method Material Measurement Environment อ่าซึ่ง Method นี้ก็จะรวมถึง Knowledge ของกระบวนการด้วยนะครับ จากนั้นก็จะนำไปเขียนเอกสาร Procedure และก็ ดับเบิลยู ไอ ที่เกี่ยวข้องครับ ขอดูของซ่อมบำรุงหน่อยนะครับ มีการจัดทำเอกสารอะไรบ้าง จะมี Procedure เรื่องการซ่อมบำรุงครับอ่านี่ครับ จะกำหนดวิธีการทำงานเพื่อป้องกันและควบคุมความเสี่ยง อย่างเช่นการทำ preventive maintenance รวมถึงการใช้แนวทาง process approach อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ดับเบิลยู ไอ ที่เขียนเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเครื่องจักรต่างๆ นี่ผมเปิดให้ดูครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงระบบคุณภาพ เอ่อเรามีการวางแผนการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ เนี่ยอย่างเราเพิ่งมีการปรับผังองค์กร มีการเพิ่มหน่วยงานบริการลูกค้าตรงนี้มีการวางแผนและก็ควบคุมยังไงบ้างครับ ผมได้มีการจัดทำแผนไว้ โดยพิจารณาว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลกระทบกับอะไรบ้าง แล้วจัดทำแผนการแก้ไข คือต้องมีการแก้ไขเอกสาร Quality Manual แก้ไขขอบข่ายของการจัดทำระบบคุณภาพให้ครอบคลุมหน่วยงานบริการลูกค้า แล้วก็มีการทบทวนและแก้ไข procedure ที่เกี่ยวข้อง จัดทำ job description มีการฝึกอบรมพนักงานที่เกี่ยวข้อง ก็ประมาณนี้ครับ และกรรมการผู้จัดการก็จะมีการอนุมัติให้เปลี่ยนแปลง ครับ ผมดูเรื่องการควบคุมเอกสารต่อเลยนะครับ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าเอกสารที่บริษัทได้จัดทำขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วต้องควบคุมยังไงบ้างครับ แล้วก็ขอดู procedure เรื่องการควบคุมข้อมูลเอกสารด้วยนะครับ procedure ดูนี่เลยนะครับ เอกสารของเราก็จะมีคู่มือคุณภาพ procedure ดับเบิลยู ไอ เอกสารสนับสนุนแล้วก็แบบฟอร์มครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใน Document Master List นะครับเอ่อนี่ครับ เวลาแต่ละแผนกทำเอกสารก็จะส่งเอกสารต้นฉบับที่เป็น paper ที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วส่งมาให้ทาง DCC อ่าซึ่งก็คือผมเอง โดยส่งมาพร้อมกับใบคำขอหรือใบดาครับ ผมก็จะตรวจทานแล้วก็นำมาขึ้นทะเบียนใน Master List นี้ครับ และผมก็จะสแกนเอกสารเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทครับ จาก Master List นี้ผมขอสุ่มดูเอกสารและใบดาของ พี เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง Revision หนึ่ง พี คิว เอ ศูนย์ สอง Revision สอง ดับเบิลยู ไอ พี ดี ศูนย์ สี่ Revision ศูนย์ ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ พี เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง Revision หนึ่ง อ่า นี่ พี คิว เอ ศูนย์ สอง Revision สอง อ่า นี่ ดับเบิลยู ไอ พี ดี ศูนย์ สี่ Revision ศูนย์ เอกสาร พี คิว เอ ศูนย์ สอง เนี่ย ใครบ้างที่เกี่ยวข้องที่จำเป็นต้องใช้งานเอกสาร ตรงนี้ได้กำหนดไว้ยังไงครับ และจะเข้าถึงเอกสารพวกนี้ได้ยังไง นี่ใน Master List จะกำหนดไว้แล้วว่าแผนกไหนเกี่ยวข้องกับเอกสารเรื่องไหน แล้วก็จะได้สิทธิ์สามารถเข้าถึงเอกสารได้อ่าอย่าง พี คิว เอ ศูนย์ สอง เป็นเอกสารของ คิว เอ ผู้ใช้งานก็จะเป็นฝ่ายผลิต คิว เอ รวมถึงจัดซื้อสโตร์วางแผน ผมได้กำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงเอกสาร จะสามารถเข้าดูในเซิร์ฟเวอร์ได้ แต่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เขาสามารถปริ้นเอกสารออกมาได้ไหมครับ ปริ้นได้ครับ แต่สถานะที่ถูกชี้บ่งไว้ในเอกสารตอนปริ้นออกมา จะระบุว่าเป็นเอกสารไม่ควบคุมครับ อย่างเอกสารในฝ่ายผลิต ที่ยังเห็นเป็น paper เนี่ยมีการควบคุมการแจกจ่ายยังไงครับ รวมถึง drawing ที่ใช้ผลิตด้วย เราจะมีการทำสำเนาแล้วก็ประทับตราเอกสารควบคุม และแจกจ่ายไปโดยมีการเซ็นชื่อรับไว้เป็นหลักฐานครับ เวลามี revision ใหม่แจกจ่ายไป ก็จะมีการเรียกเก็บ revision เดิมคืนมาด้วยครับ เพื่อให้มั่นใจว่ามีการใช้เอกสารที่เป็นปัจจุบันครับ ส่วน drawing เป็นเอกสารจากลูกค้า เราก็จะมีการควบคุมเป็นเอกสารจากภายนอกครับ มีการสำเนาแจกจ่ายเหมือนกับเอกสารภายในครับ ผมขอดูเอกสารต้นฉบับ และหลักฐานการแจกจ่ายไปยังฝ่ายผลิตด้วยนะครับ ขอดู ดับเบิลยู ไอ พี ดี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด Revision สอง เอส ดี พี ดี ศูนย์ ศูนย์ ห้า Revision ศูนย์ ครับ แล้วก็ Drawing ดี ดับเบิลยู อี เอ็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า Revision ศูนย์ ครับ ครับเดี๋ยวผมไปหยิบเอกสารมาให้ดูนะครับโอเคครับ แล้วเอกสารที่ยกเลิก หรือมีเอกสารที่ใหม่กว่ามาแทนเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ จะประทับตรายกเลิกที่เอกสารต้นฉบับครับ เก็บไว้แล้วก็ลบไฟล์ออกจากเซิร์ฟเวอร์ครับ ส่วนเอกสารอยู่ที่ผู้รับก็จะมีการเรียกคืนมา และให้เซ็นชื่อไว้เป็นหลักฐานด้วยครับ เอกสารข้อมูลที่เป็นบันทึกที่ต้องมีการจัดเก็บไว้เรามีการควบคุมยังไงบ้างครับ แต่ละแผนกจะควบคุมบันทึกของตัวเองครับ ระบบของเราได้มีการกำหนดวิธีการควบคุมบันทึกไว้ใน procedure แต่ละเรื่องอดูนี่นะครับออย่างซ่อมบำรุงจะบันทึกอะไรบ้าง มีใบตรวจสอบเครื่องจักร มีใบแจ้งซ่อม ใน procedure จะระบุว่าเก็บกี่ปี เมื่อครบระยะเวลาแล้วจะทำลายยังไงอันนี้ครอบคลุมทั้งบันทึกที่เป็นกระดาษและก็ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่อง internal audit นะครับ ผมขอดู procedure หน่อยนะครับ นี่ครับ procedure internal audit มีการจัดทำโปรแกรมการ audit ยังไงบ้างครับ ในแต่ละปีเราจะมีการจัดทำแผนการ audit รายปี อย่างปีนี้เรากำหนดไว้สองครั้ง แล้วก็จะมีการจัดทำแผนการ audit ในแต่ละครั้งครับอันนี้เป็นแผนของครั้งล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมีการแต่งตั้ง auditor ที่จะต้องตรวจในแต่ละครั้งครับ ในการวางแผนการ audit มีการพิจารณาอะไรบ้างครับ หน่วยงานที่มีผลกระทบกับระบบคุณภาพหรือความสอดคล้องของผลิตภัณฑ์ หรือมีความเสี่ยงต่อระบบคุณภาพ เราจะตรวจ ปีละสองครั้งครับ ถ้าไม่ค่อยมีผลกระทบก็จะตรวจปีละครั้งอันนี้รวมถึงการกำหนดเวลาในการ audit แต่ละครั้งด้วยนะครับ แล้วก็พิจารณาผลจากการ audit ครั้งก่อนด้วยนะครับหากเคยมีปัญหาก็จะมีการติดตามผลด้วยอันนี้เวลาแต่ละทีมทำ checklist ก็จะเอา checklist การตรวจครั้งก่อนมาดูด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นกระบวนการใหม่ หรือกระบวนการที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะให้น้ำหนักกับเวลาในการตรวจตรงนี้มากขึ้นจากเดิมครับ ผมขอดูการกำหนดรายชื่อ auditor ที่ตรวจในครั้งล่าสุดนี้หน่อยนะครับ นี่ครับมีเจ็ดคนครับ ซึ่งเราจะกำหนดให้ auditor ต้องไม่ตรวจหน่วยงานของตัวเองครับ ผมขอดูหลักฐานการฝึกอบรมเกี่ยวกับ Internal Audit ของ auditor คุณสมชายคุณแก้วการ แล้วก็คุณสมฤดีครับ ครับผมให้ดูเป็นใบ Certificate ที่ได้จากการฝึกอบรมหลักสูตร Internal Audit นะครับ ผมขอดู checklist การตรวจหน่วยงานผลิตจัดซื้อ store ซ่อมบำรุงแล้วก็ เอช อาร์ ครับ ครับเอ่อผมสแกนเก็บไว้ในคอมดูนี่เลยนะครับ ใน checklist ส่วนใหญ่ไม่ได้ระบุหลักฐานที่ไปสุ่มตรวจเลยนะครับระบุแต่ผลตรวจว่า yes หรือ no ควรจะมีการระบุหลักฐานให้ชัดเจนนะครับว่าเราไปขอดูอะไรบ้างมีหรือไม่มียังไง รวมถึงสรุปว่าหลักฐานที่ระบุนี้เป็นหลักฐานที่สอดคล้องหรือไม่สอดคล้องเอ่อควรระบุลงไปใน checklist นะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นข้อสังเกตนะครับ เอ่อครับก็พยายามบอกอยู่แต่เขาไม่ค่อยเขียนกันนะครับเออยังไงก็ต้องขอบคุณครับ checklist ของหน่วยงานซ่อมบำรุงมีแต่หัวข้อตรวจเรื่องวัตถุประสงค์คุณภาพความเสี่ยงและโอกาส สัมภาษณ์พนักงานเรื่องนโยบายคุณภาพแต่ไม่เห็นมีการตรวจเรื่องหลักๆของกระบวนการก็คือการซ่อมบำรุง ตามข้อกำหนด เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม เลยนะครับ เอ่อครับแย่จริงสงสัยผมลืมตรวจดูให้ละเอียดอีกที ประเด็นนี้ผมจะออกคาให้นะครับ ครับ ใน checklist ของ เอช อาร์ ระบุว่ามีการออกคาหนึ่งใบเรื่องไม่พบบันทึกการฝึกอบรม ผมขอดูคาใบนี้หน่อยนะครับ ครับ นี่ครับ คายังไม่ได้ปิดประเด็นนี่ครับเอ่อตรงนี้จะปิดยังไงครับ อ๋อในคาระบุว่าจะมีการไปตรวจเพื่อติดตามผลในสัปดาห์หน้านะครับ ทาง auditor ทีมเดิมจะต้องเข้าไปตรวจเพื่อปิด คาอีกครั้งครับ ต่อไปดูเรื่อง Management Review นะครับ ผู้บริหารได้มีการทบทวนระบบคุณภาพยังไงบ้างครับ มีการประชุมทบทวนปีละสองครั้งครับ มีรายงานการประชุมอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ใครเข้าร่วมประชุมบ้างครับ มี QMR และก็ผู้จัดการแต่ละแผนก โดยมีกรรมการผู้จัดการเป็นประธานในที่ประชุมครับ ประชุมเรื่องอะไรบ้างเออขอดูวาระการประชุมหน่อยนะครับ นี่ครับวาระการประชุม จะเป็นการนำเสนอผลงานในรอบที่ผ่านมาของแต่ละแผนก ตามวาระซึ่งเขียนตามข้อกำหนด ไอ เอส โอ เลยนะครับ จะมีการ present ขึ้นสไลด์โชว์ให้ผู้บริหารดู ผู้บริหารก็จะทบทวนและก็มีคอมเมนต์ว่าจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งก็ได้บันทึกไว้ในรายงานการประชุมครับ ผู้บริหารได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องความไม่สอดคล้องของผลิตภัณฑ์ที่เราได้มีการออก เอ็น ซี อาร์ ไหมครับ เอ่ออยู่ในวาระไหนครับ อ๋อ นี่ครับ เขียนไว้ในรายงานแล้วว่าไปรวมอยู่ในวาระเรื่องการติดตามผล เค พี ไอ ของแผนกผลิตนะครับ เขามีการตั้ง เค พี ไอ เรื่องนี้อยู่พอดี ควรมีรายละเอียดการสรุปและวิเคราะห์เกี่ยวกับ เอ็น ซี อาร์ โดยตรงนะครับ เราเอาไปไว้กับการติดตามวัดผล เค พี ไอ เอ่อก็จะไม่เห็นข้อมูลตรงนี้เพียงพอนะครับ แนะนำให้แยกออกมาก็ดีครับ หรือมีรายละเอียดมากกว่านี้ เพื่อให้ผู้บริหารมีข้อมูลที่เพียงพอสำหรับการทบทวนครับ อันนี้จะให้ไว้เป็นข้อสังเกตนะครับ ครับ ระบบบริหารคุณภาพของเรากำหนดเรื่องการแก้ไขหรือว่า corrective action ยังไงบ้างครับ ขอดู procedure เรื่องการแก้ไขหน่อยนะครับ นี่ครับ procedure การแก้ไขจะมาจาก สาม กรณีก็คือ internal audit ที่ auditor ดูใบคาไปแล้วนะครับ กรณีที่ สอง ก็คือข้อร้องเรียนของลูกค้า อันนี้จะรับผิดชอบโดยแผนก คิว เอ และคาที่ออกจากปัญหาในการผลิต อันนี้ก็จะรับผิดชอบโดย คิว เอ เช่นกันครับ ในเรื่องของการปรับปรุงนอกจากการแก้ไข หรือว่า corrective action ตรงนี้แล้วเนี่ย เราได้มีกิจกรรมที่นำไปสู่การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องอื่นๆอีกไหมครับ ในแต่ละแผนกเขาจะมีแผนการปรับปรุงที่ต้องนำเสนอผู้บริหารในที่ประชุมทุกเดือน แต่จะทำรายงานแบบง่ายๆเป็นลักษณะเปรียบเทียบ before after ว่าจะปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน รวมถึงเรื่องที่เกี่ยวกับคุณภาพสภาพแวดล้อมในการทำงานต่างๆอ่าเดี๋ยวผมเปิดรายงานให้ดูอ่านี่ครับ ครับขอบคุณมากครับ